นี่พี่น้อง ลาบปลา
โอ้นี่ขนาดนี้
ลาบปลาลาบปลา
ต้มไก่
พี่น้อง
เอามา
โอ้ย
บอกตัวมันเย็นค่ะ
กระเทียมพ่อสุดเลย
เอาอีไม้เข้ามาอีไม้ให้กิน
บักพริกไอ้ยืด
เป็นไงไอ้
แซ่บ
ยืด
เดี๋ยวนี้อี
มื้อนั้นว่า
แกงนี้มักนี่
ตอนนี้ก็จะได้หมด
นะครับ
แนวมักแนวมัก
มา
ความมีใหญ่เลยพี่น้อง แนวมักนี่ครับ แกงลูกฮวก แกงลูกฮวก
บ้านเฮือยังบ่เปิด
คืออาหารแบบนี้นี่บ่ได้กินนานแล้วครับพี่น้องครับ แบบฝีมือคนลาวเลยที่ได้กินนะครับ แซ่บ
แซ่บ
บ้านดอน
บ้านดอนท่ง
บ้านดอนท่ง
บ้านดอนท่ง จะมี
ผมมาเนี่ย
แกงหน่อไม้เนาะ มีต้มไก่มื้อนี้อ้ายเราต้มสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
ต้มไก่
เอาแรก
เข้ามาแล้วนะ
มากินข้าวอยู่ที่บ้านดอนท่ง แกงหน่อไม้
นี่แม่นอ่อมเขียดน้อยบ่าวเตอมักที่สุดในโลกอันนี้
ลูกฮวกบ่าวเตอครับลูกฮวก
นี่นะ ลูกฮวกน้อยนี่
โอ้ นี่บ่ลูกฮวกครับ
หอยเออ หอย
โอ้ จานนี่
หอยดี
เอามาอีกจาน
หอยอร่อยดี
เอามาให้กันเลย
หอยใหญ่ขนาดนี้
แกงหน่อไม้ โอ้ย พี่น้อง ออกมาฮอดดอนท่งครับ มาเยี่ยมยามพี่น้องนะครับ พี่น้องบ่าวภูมิใจแม่โขงออนทัวร์นะครับ แล้วก็สิไปหาเลาะซื้อบักตาลนะครับ ซื้อบักตาลไปกินนะครับ เพราะว่ามีผู้เสียผู้สาวขายบักตาล ซื้อบักตาลไปกิน คุณบ่าวภูมิใจไปก่อนแล้ว <laughs> ไปกินบักตาลนี่พี่น้อง บักตาล บักตาล บักตาล
โอเค
บักตาล บักตาล บักตาล
เพิ่นขายถุงละ 10,000 กีบบ่าวเตอ เพิ่นบ่มีมีดปอกให้เฮานะ
อ๋อ
เดี๋ยวเฮาย่างไปอีกร้านหนึ่งบ่าวเตอ
อีกร้านหนึ่งมีมีดปอกวะ
มันก็บ่รู้ไง ต้องวัดดวงไง
เนาะ อ๋อ โดย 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 ขายแต่เช้าแล้วบ่นี่
โดย นั่งแต่เช้า
ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ เบิดแล้วก็เมือบ่นี่
บ้านเจ้าอยู่ไสเจ้า โอ้ ก็คือเนาะ บ้านดอนใหญ่แม่นบ่ บ้านหยัง ชื่อบ้านหยัง ดอนท่ง
บ้านดอนท่ง อันนี้นี่บ้านหยังนี่
ดอนใหญ่
อันนี้ดอนใหญ่
อ๋อ บ้านดอนใหญ่ ดอนท่ง
เป็นบ้านเดียวกัน เป็นบ้านดอนท่ง
โดย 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 ขอบใจเด้อ ไปต่อครับพี่น้อง อีกจักหน่อยหนึ่งครับ
ได้พี่น้องครับ เป็นไงบ่าวเตอ
เอากินบักตาล
ย่างเที่ยวหมู่บ้านแหละ เป็นผลไม้ขึ้นชื่อเลย คือมาท่าแขกนี่ บ้านดอนท่งนี่ บ้านดอนใหญ่นี่บ่าวเตอครับ ขายบักตาลนี่ส่งหมดแขวงคำม่วนเลย
โอ้ ที่เราเห็นในเมืองค่ะ
แม่นแล้วครับ ที่เห็นอยู่ไอ้ตลาดน้ำดิกอะนะ
ครับ
พุ้นละ นี่สองร้านบ่าวเตอ
อ๋อ ตลาดน้ำดิกที่เข้าไปกับแม่น
ร้านไหน ร้านไหนที่แม่ค้าขึ้นบริการปอกให้ เฮาซื้อร้านนั้นละ ซิมอยู่คาร้านเลยบ่าวเตอ
โอเคสะ
เนาะครับ
พี่น้อง โอ้ บรรยากาศคือคักแท้บ่าวภูมิ
คือมันคือคนสมัยเก่าเนาะ บ้านแบบยังมีแบบบ้านโบราณ บ้านลาวๆ
นี่แหละครับพี่น้อง นี่ เพิ่นเอาส้วมไปทางหน้าเด้ เฮือนเพิ่นเนาะ คนโบราณนะ
บ้านนี้บ่าวเตอครับ เป็นบ้านที่เรือดังระดับประเทศได
โอ้
เรือเทพศิริพรครับ แชมป์นครพนมเด้อ
เฮือหาใด
ครับ แม่นแล้วครับ เรือเทพศิริพร แล้วก็พอดพระอินทร์แปงนะ เป็นทีมงานเดียวกัน บ้านนี่แหละ ทีมงานจ่าแซว
ทีมงานจ่าแซว แม่นแล้วครับ ที่เขาเห็นมื้อนั้น ระวังรถเด้อ
เดี๋ยวปีหน้าผมจะพามาเที่ยวบุญบั้งไฟที่นี่
สบายดี ย่างเลาะหาแนวกิน
ครับ
ช่วงนี้โอ้รถอีแต๊กเฮ้ย
เอาครับฮะ
เออนี่นะนี่ อันนั้นเหล้าเพิ่นเนาะนี่เนาะ
แม่น
เอออันนี้แม่นเหล้าเพิ่น นะครับมีรถ ไถนาเดินตามพี่น้อง
หมดแล้วครับสบายดี อันนี้ขายไง
60,000
ถุงละ10,000 กีบ
โอ้ย
ปอกใครได้บ่
หมดแล้วมันเหลือเท่านี้น่ะ
บ่จะ ปอกแกะกากออกนะ
โอ้บ่ได้มีมีดมีหยัง
โอ้
บ่ได้มีมีดอีกละ
นี่พี่น้องครับ เพิ่นมาแต่นาเบาเตอ
โอ้โห บ่าวภูมิ
โอ้สบายดี
สบายดี
ไปใส่มาเที่ยวว่าไปใส่ มาแต่นาเนาะมาเที่ยวนาเนาะ หาหนักทำไม ได้เวลาดำนาแล้วลูกพี่น้อง
<laughs> ไถนา สุดยอดเลย นี่เป็นคอกงัวคอกควายนะ
เดี๋ยวย่างไปส้มไปเรื่อยบ่เตอครับเพิ่น
ไป เยี่ยมไปยามเยี่ยมไปยามกันสักกันเด้อ
ขายกับบ่แพงเนาะ10,000 กีบกับอยู่ที่ประมาณ25
แม่น
บาทบ่เตอครับตอนนี้
นี่ต้นบักตาลนี่นะบ่าวภูมินี่เพิ่นปีนเอานี่เลยบ่นี่
ตามเรทเงินเมืองลาวแม่นแล้วครับ หมูแม่นครับต้นมะตาลในส่วนหลายเพิ่นจะปลูกอยู่ริมโขงเลย
อ๋อ
หลายแห่งอยู่ข้างริมโขงนะ
บ่ได้ปีนเอาอยู่นี่เนาะ
ครับ
นี่สาวขายบักตาลพี่น้องนี่ สุดยอดได้ บ่ได้ล้มน้ำไผละนี่รุ่นนี้
สบายดี
สบายดี
หมักตาล
เจ้าขายจังได๋ส่งบักตาลเจ้า
ช่วงละสิ
10,000
10,000 กีบ
เออ
แค่ให้เดี๋ยวจะกินนะ
บอกค่ะ
เพื่อบอกครับ
อ่ะ
โอเคได้แล้วในที่สุดเอาไปได้กินบ้าวเตอครับ
เออ
ให้สาวแม่ค้าเพิ่นปล่อยกินเลย
โอเค
ประกาศสาวบ้านดอนขายไปน้องเอ้ย 10,000 กีบกับประมาณ25
นึกว่าสิบ่ได้กินแล้ว
บาท บ้านดอนท่งครับชื่อบ้าน
บ้านดอนท่ง บ้านดอนใหญ่ นะครับพี่น้องป้ายบ้านเพิ่นเนาะ เมืองท่าแขกบ้านดอนท่ง
ได้บรรยากาศแบบลาว
บ้านป้องกันความ สงบดีบ่
ทางต้องหลวงพี่น้องบอกว่า
พี่น้อง โอ้คักอยู่เลยครับบรรยากาศเนี่ย มีรถเรือแล่นได้สะดวกอยู่ด้วย เห็นว่ากันเลย นะ โอ้สาวน้อยไปเอามีดมาปอกให้เลย ได้การครับพี่น้องครับนี่ ขายบักตาลจนได้เฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาแล้วครับแสดงว่าเป็นธุรกิจที่มั่นยืนได้นี่บ่าวภูมิ นี่มาแล้ว ย่างขวมไปเอาจานกับมีดมาปอกให้
นั่ง นั่ง นั่งใส่ให้หาเงินคนมาโซด เจ้าเป็นลูกเราบ่
เนี่ยมีคนละวัน
ไปซอดอ้วนน่ะเสี่ยวเจ้าคุณ อ้วนเสี่ยวเจ้าคุณ
โอ
ไปซอยเสี่ยวเจ้าไปล้วนเลยไปดำหน้าซอยเสี่ยวเจ้าไปพุ่น
้ เบิ่งเสี่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลี้ยงงัวไปเกลืองัวเกลือน้ำไฟเจ้าไปเลยล้วนเลย
เออโอ้ย สั่งคนเด้เนาะพี่น้องไปหาเสี่ยวซะก่อน พี่น้องเอ้ย เออ นี่ อันนี้ก็เป็นทางลงไปนา หน้าตีนบ้าน เขาว่าเฮ็ดนาอยู่ตีนบ้านนี่เขาว่าได้ข้าวหลาย อันนี้แม่นคอกงัวพี่น้อง ฮู้จักอยู่แล้วเว้าให้ฟังซื่อๆดอกนะครับ พี่น้องก็ฮู้จักอยู่ดอกนะครับเป็นคอกงัวครับมันเป็นงัวเนาะ ใช่เป็นคอกควายก็บ่ได้ล่ะครับเฮ็ดว่าก็ได้ <laughs> หัวซะดอก โอ้ยเสี่ยวหยังคือมาขดุมามั่นแท้อันนี้ ว้าย บ่ได้แล้วซ้ำบอกให้มาเลย หวานว้ายเสี่ยวข่อยคือมายอดแท้ เออกำลังหว่านกล้าหว่านข้าวเนาะ บ่แม่นหว่านกล้าพี่น้องเขาฮ้องหว่านข้าว ลมพัดว่อยๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้มีนาอยู่ตีนบ้านนี่เขาว่าบ่ได้ธรรมดาได้ นาตีนบ้านฮะงามกว่าหมู่ เออ ข้าวหยังนี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าอีกพี่น้อง กำลังหว่านข้าว อันนี้หว่านข้าวนี่คือข้าวกล้าแม่นบ่ แล้วเราก็ลกตะกร้าบ่เป็นเพราะมันเป็นกล้าแล้วก็เด้ โอ้บ่ได้ลงไปซอยเสี่ยวพี่น้องเอ้ย ซอยเป็นกำลังใจอยู่ทางเทิงพี่ล่ะ เพราะว่าคันลงไปซอยมันสิบ่แล้วหั้นนะ ขี้ตมสิถืกว่าซั่น
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังเกลือไก่บ่ หว่านกล้าเนาะ ตอนแรกเบาตื่นเจ้าก็ไปซอยเชี่ยวเจ้าแล้วหว่านกล้าให้เป็นบ่เจ้า
เออเราว่าบ่ต้องลงมาดอกเราว่า ขี้ตมสิกินเจ้าเราว่า
<laughs> เริ่มมีน้ำมีอะไรแล้วครับฝนตกเนาะเบาตื่นเนาะ
แม่น
หว่านกล้าเป็นยังไง คุณละได้ดำกันคุณละน่าจะปลายเดือนมิถุนาเนาะ
แม่นนะ
ว่างอยู่เนาะ
บ้านนี้ก็เป็นธรรมชาติดีเนาะ
อันนี้เข้ายังนี่ โอ้เข้าเจ้า
เพื่อสิสุดให้ สำบายครับพี่น้องใช้ชีวิตแบบวิถีชาวบ้าน
ครับ อยู่แบบบ้านๆ
อยู่แบบบ้านๆเฮามีความสุข
ชาวนาครับ
ฮอดยามนาก็เฮ็ดนา ฮอดยามปลูกผักปลูกหญ้าก็ปลูกผักปลูกหญ้า ยามได้ปลาก็ไปหาไล่ปูไล่ปลาไล่ม่วงไล่หยังมากินแต่ละบ่าวภูมิ ชีวิตแบบพื้นบ้านเนาะสบายนะครับ มีความสุขสิตายแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเป่าไฟได้บาดนี้ เออคนหยังมาขยันตายมันแท้สู นั่นนะโอ้แน่นอนขนาดเสี่ยวนี่ เสี่ยวเบาเตอครับพี่น้องครับงามได้
มีแนวกินแรงมาอยู่ มีอยากกินแรงอยู่พี่ มื้อแลงไปกินข้าวนำเดียวเด้อมื้อแลง
สิกินเนาะ
ถามหาแนวกินแลง
ผมซื้อหน่อไม้กระแสนมา
โดย
ซื้อคือคนนูนะ
โดย
แล้วล่ะเวียกเสี่ยวข่อยหว่านกล้า มามื้อนี้เป็นหยังเสี่ยวคือหน้าดำแท้มื้อนี้วะ
โอ้ บ่ได้กว่าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ
โอ้
เดี๋ยวสด เสี่ยวเจ้ามานั่งที่พาลาวมาขึ้นเมืองตาลดีกว่า
จุๆๆๆ เฮ้ย คือตกหลุม
ขึ้นอยู่สิ
รอบ่าวเตอมาขึ้นเมืองตาลพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมืองตาลที่บ้านดอนท่งนี่แซ่บ
โอ้ คักขนาดพี่น้อง ไอ้วิถีชีวิตนะครับ
ชาวนาครับพี่น้อง
ต้องใช้ครีมกันแดด
เดี๋ยวบ่าวเตอดิ จุเลยดิ
จุเลยเนาะ เอามีดมาปาดเลยบ่ เอาพี่น้องเอ้ย ไปกินบักตาลครับบัดนี้ ออกไปกินบักตาลจักหน่อยครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งเสี่ยวดำนาแล้ว ไปกินบักตาลบัดนี้ ขวางทางไปเลย
ครับ มาแล้ว
เอ้ย
นี่ครับ พอได้สดชื่นนะ บักตาล บักตาล
เอาจักอีกจักถุงไปได้เฮา ฮะ สิมีหลายคนอยากกินนำเฮาอยู่ได้นี่บ่าวภูมิ
มีแล้ว
เออ บัดเอาไปสิอยากนำเฮาได้นี่
ครับ
เออ บักตาลครับพี่น้องครับนี่
ถือเด้อ ถือเด้อ ถือเด้อ
สิได้กินได้บัดนี้ ให้ผู้สาวมาป้อนให้บ่ได้บ่บ่าวภูมิ
ฮะ บ่ได้ ได้ บ่ได้
ฮะ
แซ่บแล้วว่านางเนาะ เจ้าชื่อหยัง
ชื่ออิ๋ว
น้องอิ๋ม
น้องอิ๋ม
อิ๋ว
อิ๋ว
น้องอิ๋ว น้องอิ๋ว
อ๋อ
น้องอิ๋วสาวบ้านดอนขายบักตาลน้องเอ้ย
พี่น้อง ถุงบักตาล
นี่กินเฉพาะช่วง
ถุงบักตาลได้นี่ ถุงละ 10
ดำนา
10,000 บ่
10,000 กีบ
ถุงละ 10,000 กีบ กินได้เลยนี่นะบ่าวภูมิ
เอาเลย เอาเลย แซ่บแซ่บแซ่บ
เช็ดมือแล้วก็หยิบเอาแล้วนี่ น้องนี่ นี่ พี่น้อง กินบักตาล
บักตาลเลย ยังแบบอ่อนๆ อยู่เลยบ่าวเตอครับ แล้วก็สดๆ เลย ขายทุกมื้อเลยวะ
โดย ยังเป็นแซงอยู่หั่นก็มี
แซ่บบ่
บ้านนี้ครับ ปลูกบักตาลขายทุกหลังคาเรือนเลย
เอาอีก เอาอีกหน่อยเด้อ เอาอีกถุงหนึ่งเด้อ จะถือไปกิน
เดี๋ยวเฮาไปซิมทุกร้านเลยบ่าวเตอ เอาร้านละถุงบ่าวเตอ แซ่บเพียงเลย
ถือไปให้เพิ่นปอกให้เนาะ
แม่น
เห็นบ่ ถุงเดียวบ่พอ
เบิดละ
พี่น้อง เบิดอะไร กินสองคนไอ้น้อง <laughs> คนอื่นบ่ได้กิน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บสมคำล่ำลือครับ
อื้อหือ น้ำแตก ก็แซ่บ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 บักตาล สมชื่อมันอยู่ กินบักตาลข้างทางพี่น้องเลย แซ่บๆ เอา สับนี่แหละพี่น้อง บ่ลงโปงเปง
รู้ว่า ไม่ต้องลองแล้วก็เก่งใจเจ้ายังเจ้าขาดทุนนะ
เจ้าต้องลองเบิ่งก่อน
เอาชิมนะชิมผม
บ่ต้องลองเบิ่งอาการ
บอกกล้า
ชิมชิมชิม
เจ้าเดี๋ยวบ่เชื่อว่ามันรสชาติเป็นจั่งใด
บ่เชื่อ ให้บ่าวภูมิชิมนะ
เอาซิมมาซิมมาน้องนี่ซิมมาเพชร
บ่ต้องหมากนี้ต้องหมากนี้
เออ
ต้องหมากใหญ่ๆไหม
ข่อยยันจะลุบทุน
บ่เป็นหยัง ลูกบาทสองบาทบ่เป็นหยัง
พี่น้อง ว่าจังไดบัดนี้
ในอาการ
เป็นไงอาการ
คือหวานๆเนาะ
อุ้ยพี่น้องเลย
ฮะ อุ้ยนี่คือหยัง
<laughs>
หูดับ
เป็นจั่งใด
หูดับบ่
ต้องอีกหมากหนึ่งต้องอีกหมากหนึ่งมัน
แซ่บแห้งพี่น้องเลย
ต้องลองอีกต้องลองอีก
บักพริกหาได
เอาไว้ซะเอาไว้ที่หน้าซะเอาไว้ให้ค่อยกินน้ำเนี่ยมันเผ็ดเลย
นะต้องลองอีกหมากหนึ่ง ต้องลองอีกมันเมื่อกี้นี่มัน
อันนี้แม่นร้านขายบักเพชรพี่น้อง
นี่ครับ
เขียวๆ
ร้านขายบักเพชรเนาะ
ท่านผู้ชมครับ FC ที่อยู่ฝั่งลาวครับถ้าแม่นจะกิน
ซื้อมาจากไหนก่อนเจ้าซื้อร้านเจ้า
บักเพชรนี่ก็สามารถติดต่อมาได้เพิ่นส่งขายทั่วลาวครับเอาขอเนี่ยขอเบอร์เนี่ย
อ่ะ นางน้อย ขอเบอร์
เบอร์หรือว่าไลน์อย่างไรว่าติดต่อซื้ออีกนานนี่ให้ FC เพิ่นซิมเบิ่งว่า มันแซ่บอีหลีบ่นะ
เบอร์ประเภทเจ้า
เบอร์ต้องได้ซอกเบิ่งเบอร์ก่อนเด้อ
เอาสิเดี๋ยวค่อยสิเอา
เดี๋ยว ขึ้นมุดให้
จังซี่เอาจังซี่ค่อยเดี๋ยวค่อยจะขึ้นไอ้มุดไอ้ เฟซให้กับเบอร์โทรให้ทีหลังเนาะในคลิปนะ
มันจะครบเลยจะมี
ครับ
ไลน์แอป
อันนี้จะเป็นมะเพชรของเขายืดพี่น้องเอ๋ยเพิ่นเป็นพ่อค้าขายมะเพชรอยู่บ้านดอนท่ง เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวส่งขายทั่วลาวเนาะ
ทั่วลาวทั่วลาว
ส่งขายทั่วลาวพี่น้องครับสั่งซื้อได้นี่
หลักๆแม่นจำปาสัก กับเวียงจันทน์
โอ้บักเพชรขายดีพี่น้องบักเพชร
ส่ง ภาคเหนือก็อาจจะ
ส่งจำปาจักจำปาสักผู้
จำปาสักแล้วก็เวียงจันทน์
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องเพชรเพิ่น นอกจากบ้านนี้มีบักตาลขายแล้วยังมีบักเพชรขาย ถือว่าเป็นสินค้าเศรษฐกิจเนาะ โอเคขอบใจหลายๆเด้อ
คู่แล้วก็จ้ะ
น้ำ
ที่เดินต้องถ่ายเน้นไอ้ อันนี้อะไรนี่ต้มไก่
เอาพี่น้อง
จานนี่มันคู่เดียวแล้วบ่เนี่ย
ข้าวแลงนะพี่น้องเอ้ย
อันนี้แม่งยังเป็นกุจีป่ะ
วันนี้เราจะกินข้าวแลงอยู่ที่
แม่ไม้
บ้านหยังไงบ้านหยัง
อันนั้น
บ้านดอน
สายดอกไฟ
บ้านดอนทุ่งพี่น้องบ้านดอนทุ่ง
บ้านทุ่ง
บางทีจะห้องเฮียไม้ต่อย
จะมี
พอมาเนี่ยมึง
แกงหน่อไม้เนาะ
ไปแล้วบอก นี่นะ
มีต้มไก่มื้อนี้อ้ายเราต้มสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ
ลุงกินแล้วบ่
นี่ครับพี่น้อง
กินแล้ว
ต้มไก่พี่น้อง
ข้าวแรงครับ
มาเข้ามาแล้วนะ
มากินข้าวอยู่ที่บ้านดอนท่ง แกงหน่อไม้
นี่แม่นออมเขียดน้อยเบาเติมมากที่สุดในโลกอันนี้
ลูกฮวกบ่าวเตอครับลูกฮวก
ลูกฮวก นี่แหละ ลูกฮวกน้อยนี่
โอ้นี่บอลูกหัวครับ
หอย หอย
นี่หอยหอยหอย
หอยดี
เอามาอีกจานนะ
หอยอร่อยดี
เอามากันนะ
หอยไงขนาดไหม
นะแกงหน่อไม้น้อยของสิ่งของแซ่บ
เตียงน้ำกินนี่
เลย
เรากินแนวแซ่บพี่น้องเลยนะ
เออไปเอาไปเอาเงิน
บ่าวภูมิใจมีโขงออนทัวร์
พี่น้องครับอาหารแรงของวันนี้ครับ
แน่นอน
มีคนถือกล้องให้พร้อม
เมกุจีเมกุจี
จี
แน่นอนขนาด
เรากิน
เอากินบ่าวภูมิ
แซ่บเลยเรา
แซ่บอยู่แล้วของอาหารเราแซ่บทุกอย่าง นี่ครับพี่น้อง บ่าวเตอครับ
อีหยังนะ
แมงกุดจี่ครับ
ใส่ โอ้ย กุดจี่อยู่บ่ แมงจีนูนเขียวบ่
อ๋อ ครับว่า
แมงจีนูนดำ
เมื่อเช้านี่มันมีอันนั้น มีหลายแมง
ต้มไก่บ้าน
สุมา
ใส่บ่ดี
ที่ล่อมีนะ
นี่ครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้กระแสนครับ
ตับ
เดี๋ยวหากินยากพี่น้องเอ้ย 2 ปีเกือบ 3 ปีไม่ได้กินครับบ่าวเตอครับนี่ เพิ่งได้กินตอนด่านเปิดนี่แหละพี่น้องนี่
เป็นจังได๋ หน้ามันเป็นอันนั้น
นัว
นัวบ่
สุดยอด
ของแท้
มันแซ่บย้อนแมง
นี่มีมากับหลายช่องครับ ช่องดัง
มันแซ่บย้อนมีแมงจีหล่อน่ะ
ช่องเต้ตะลอนทัวร์
ต้มไก่เนี่ยใส่บ่สมุนไพร
มาเด้อ มากินข้าว
มีบ่ มีบ่ มาใส่ดีกว่า
มีแท้ อยู่เถียงนาแต่
ตลาดแตกครับ
นั่นๆๆ นี่ มานี่ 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 นี่ครับพี่น้องครับ หอยครับ นี่หอย นี่เป็นหอยบ่าวเตอครับ นี่จะเป็นหอยลูกไผ่พ่อหนูได้นี่ ไปงมมาให้เลย
นี่
ครับ งมอยู่ทุ่งนานะนี่ หอยปากกว้างเนาะ สิมันเนาะ
หอยปากกว้าง
หอยปากกว้าง โอ้ย ทางเลย มาแม่แกเบียร์อยู่ค่ะ
แซ่บ เอากินได้ไหม หอย
ข้าว
ผู้ถ่ากับถ่า ถ่าอยู่
ข้าวตู้
เอามาจากสองสามขวดเบียร์เด้อ
เอามาแล้ว มาสองขวดเลย
น้องเนี่ย
กินต่อ เอาเลย
น่ะ แซ่บเสย
อาหารบ้านนา
แซ่บแล้วเนี่ย
บ่าวตองเด้อเลย
หัว หัว ลูกหัว ลูกหัว
ตองดอกทอง
ครับ ครับ นี่ครับ
กินเป็นหรือเปล่า ตองดอกทอง
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูครับ เบิ่งอีตองมันสิกินเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอีตองมันสิกินเด้อ ไปไหนเด้อ มันสิกินหยังนี่ กินหอยบ่ตอง โอ้ยเนาะ กดฮอดบ่ได้ยินฮอดเสียง
บ่าวเตอครับ มื้อนี้นี่
ต้องได้มา
ลูกหัวแซ่บกับหมู่
อ่านเด้ อาหารบ่าวเตอ เดี๋ยวบ่าวเตอสิกินแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง ลาบปลา
โอ้ นี่ปลาขนาดนี้
ลาบปลา ลาบปลา
ต้มไก่
พี่น้อง โอ้ย
ปลาเทียมพ่อสุดเลยจ้ะ
เอาอีไม้เข้ามา อีไม้ให้
บักพริกไอ้ยืด
เป็นไงไอ้
เลย
แซ่บ
ยืด
เดี๋ยวนี้อีก
มื้อนั้นว่า
แกงเนี่ยมักนี่
ก้อนนี่ก็จะได้บักเผ็ด
แนวมัก แนวมัก
แนวมัก
ความมีไงเด้อพี่น้อง แนวมักนี่ครับ แกงลูกฮวก แกงลูกฮวก
บ้านเฮือยังบ่เปิด
คืออาหารแบบนี้นี่บ่ได้กินนานแล้วครับพี่น้องครับ แบบฝีมือคนลาวเลยครับ ได้กินนะครับ แซ่บ
แซ่บพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อ ทำน้ำอยู่
กินแล้วเต้เออ มาตรงมาต้นนั้น มาตรงท้องฟ้าแล้วนะ
ต้มไก่บ่ได้นี่
พอแล้ว
ต้มไก่ ต้มไก่ เพราะว่าบ่ได้ เราบ่ได้ ก้นมันบ่นี่ เอาอีกแล้ว ดากได้ดากอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าไปกินปิ้งย่างอยู่แคมป์ของมาเอาเนาะ เมาน้ำเดียวแล้ว เมานอนตู้กันแล้วบัดนี้
โอเค โอเค
<laughs> บ่าวบ้านดอนเลย คือบรรยากาศ
สดต้มไก่พี่น้องครับ
การเดินทางมาเที่ยวที่บ้านดอน เมืองท่าแขกครับ
ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคนครับ อยู่นี่ บ่าวเต้เบิ่งตรงนี้
สาว สาว
พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ
สาวเมืองท่าแขก
หาข้าวสู่กินครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะครับ เบิ่งเกลือเนาะ ไอ้ไง ไอ้ไง
โอ้ กำลัง
แนวเสีย
เอาแรงได้นี่
ต้มไก่เพิ่น เพิ่นว่าไก่เพิ่นคักอยู่ว่าเพิ่นว่า
เอา เอาไม่เอา เอาไม่เลย ท่านเอาเลย เอาต้นไม้ลงไป
กำลังเลย
น้องมาแล้วคนฮะ แม่นความอ้ายเราอยู่ดี
หน่อไม้ มีลูกกบ มีหอย มีต้มไก่ มีหลายแนวอยู่นะสาว
เนาะ สมชายกับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเนี่ยมากิน
เอ้า
ปิ้งไก่ธรรมดาจาเซลเนาะ
มื้อใหม่จะมากินใหม่อีกเนาะ มื้อนี้ขอกินข้าวก่อนนะพี่น้องเด้อ
โอเค โอเค
โอ้ แซ่บพี่น้อง ลงโปงเปง
อยู่อะ
หมดแห้งเลย มีความสุขนะครับพี่น้อง
โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่วงเวียน บ่ให้ถ่ายวะ อันนี้เลย โอ้ ฮ้านบ่ให้ถ่าย โอเค เอาละพี่น้อง ได้เงินแล้วครับ
2 ล้าน
ไป 2 ล้านไป พี่น้อง อันนี้วงเวียนที่เรากำลังสิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป